ปูเออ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  ขันบ่มาวันที่เข้า อูจาว่าสิให้ตัวใดเนาะ มามัวไปหนาแก นั่งหนักมาก็คือให้น้ำ ทุกบ่มีเสียผ้า ทุกบ่มีหลังคา โอ้ยจะอีหยังกับมาเข่ากระดอกกระเดือให้ยืมขนาดนี้เหมือนยืม
ครับปู่
ทุกบ่มีเสียผ้าทุกบ่มีหลังคา บ่มีบ้านพ่อได้รู้ยืมเอ้ยดีๆดูคือคู่ปู่นี่แหละ
<chuckles>
โอ้จะมาร่ำมวนแบบปูตามาเบิ่งเด้อลูกหลานเด้อว่าชื่อข้าวหมูเด้อคณะปูตาเทพรุ่งเรื่องลูก ดังก็แม่คู่คุณลืม
<chuckles> ครับปู่
แม่คู่กระร่ำบ่เป็นคือพอเลยพอเสียงกับว่าเป็นสิสอนลูกจักหน่อย
สอนอยู่ปู่
แม่คู่เนี่ยเป้าว่าเป็นได้อึนร่ำกระร่ำบ่มวนคือพอเด้อพ่อนี่มือหางเสียงค้อนสิเป็นหมอบอกหมอร่ำพอสิสอนต้องมือหางเสียงตัวลูก
ครับปู่
อืมต้องคือ สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ทั้งหลาย
<chuckles>
ทางคุณตาคุณยายมานั่งฟังคื
<chuckles>
น อืมว่าจะคือแต่ตัว พิมพ์หาทางเด้อยืมเด้อ
ครับปู่
เออห้ามมันตกงาน
<laughs>
ผู้ตายคือพ่อจังวง
<laughs>
เกิดไปเนาะอีพ่อก็ได้
ครับ <laughs>
เออแม่ครู่บ่ได้ตั้งตัวเรื่องร่ำเอาร่ำเอาร่ำเอาว่าซั่นว่า
ครับปู่
โอ้ยเนาะมามวนซะเนาะสิอ่านบ่เนาะได้คือ
<laughs>
เอออันนี้นางนางถวายองค์ปู่เนาะรวมบุญมาเนาะพร้อมกับตึกกับตับ แล้วก็นางพิมพ์ตาบ้านดูอ้าวป้าตาบ้านหยังนี่ตาบ้านอยู่ป่ะอืม
ครับ ตาบ้านดูครับปู่
เออว่ามันตาปูอืม
<chuckles>
นายอรุณสุโรรัมพร้อมกับ นางกอบปุ้มเออรวมค่ะเนาะอาหารมือโขกมือดาบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้ออยู่หรือมือแห้ง
ครับปู่
อันนี้พระเรียกว่ามันคนเดิม
ครับปู่
อันนี้พระทศพล
ครับ
วันพระคือผู้ขาขอรวมบุญรวมกุศลน้ำเด้อองค์ปู่เด้อว่าค่ะจะไม่ขาอ่อนหรือพอหลายว่าค่ะ เอออยากให้พอมาตั้งไว้วัดนี่ว่าสั่งอืมเนาะ
ครับปู่
เออเฮ้ยขึ้นนาฬิกาขายร้านบ่เริ่ม
<chuckles>
เนี่ยอยากฟังปูแต่กับมึงแป๊บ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 เอาจังคือบ่เริ่ม
ครับปู่
อืมเขาถือว่าผีหลอกนะมันขึ้นหรอกอืม
<chuckles>
เออเพิ่นกับมือไก่เป็นกุศลเนาะยืมเนาะ
ครับปู่
เออบ่ว่าพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าเพิ่นกะเอออยากร่วมบุญร่วมกุศลเฮ็ดแม่คู่ผ้าเฮ็ดผ้าสร้างกันเนาะว่าฉันหอยแข็งกันไปอนุโมทนาสาธุบุญอ้าวขอให้เจริญเจริญอายุดีมือแห้งเด้อพระโทษกับพ้นเอ
ส้าธุสาธุปู่
ยอืม แต่คือจะสั่งไปน้ำกันเรื่อยๆนั่นละอืมอันนี้นางชมอ่างเกยานุนเนาะร่วมบุญสามพันบาทอีพ่อค่าหมอรำห้าร้อยเอาไปหนึ่งพันไปเลยมันจะพอเรื่องเนาะอืมอันนี้นางเชี่ยงงึมกระโชกขอบวงปู่ว่าสั่งอืมให้ง่ายใช่ชนะงึมกระโชกเนาะอืมอืมเอาพานลูกเราเดี๋ยวพ่อจะพึ่งนึกพิจารณานะลูกนะอ่าขอให้มือโขกมือดับมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยค่าร่ำไรคือไม่ได้รับขันเรื่องอืม
ครับปู่
อันนี้เอฟซีผ่านมาทางยิ้มหลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามเนาะยิ้มโอ้
ครับปู่
ผมมันก็ได้คือลูกหลานก็ได้อ้าว
ครับ
ให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้ทุกทุกคนที่ร่วมบุญมาเจริญเจริญนะลูกนะอืม
สาธุสาธุ
พอรับให้ได้บ่ได้รับยากหรอกอืมบ่ได้รับยากคืองานหมอรำเรื่อง
ครับปู่
หมอรำเขาจ้างบักโรดจะปีกายเขาจะได้รำปีแต่ว่าผู้จ่ายนี่ได้ฟังทันทีได้เรื่องโอนมาเดี๋ยวนี้ฟังเสียงเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เขาชื่อเจ้าของคุณเรื่อง
<laughs> <laughs>
ว่าได้จองยากคือบักโรดบักนี้ดอกอืม
ครับปู่
ช่วงงานจ้างจะปีกายทั้งมันนักร้องบ่ยืนตายเราเรื่อง
ครับ <chuckles>
ผู้ลางคนจ้างขามปีโอ้ยจะฝากไปจ้างขามปีพวกข้าเขาบ่ยืนนักร้อง
<laughs>
มาฟังผู้ตาเราทุกวันทุกวันยังไงจะไปจองขามปีเรื่องเนาะ
ครับ <chuckles>
โอ้คิดผิดเด้อพวกเขาดังพอเขาดังดังให้มันตายคือจังไงมันจะได้ฟังบ่ล่ะเขาดังแต่ว่าฟังปู่ตาทุกวันทุกวัน ปู่ตาถึงว่ากำหนดโดนเด้อ บางหันได้ออกว่าที่สิบเกตมันบอก
ครับปู่
ว้าวว่าเราเรียกหกเลยยืม
ครับ
ว่าจะไปจ้างขามปีขามเดือนอหย่างมันอย่างมาฟังปู่ตานี่ละอืมอันนี้จากประเทศเยอรมันนางเดือนกมลรัตน์ร่วมทางมหาเจดีย์เออแล้วก็จ้างหมอลำคณะปูตาหารอยเก็บเก็บอันนี้ก็บ่ต้องโทษอันเด้อมันจะโทษเด้อ
<chuckles> <chuckles>
เออให้ติ๊บให้ตับทีมงานไม่คู่พร้อมเนาะอ้าวขอให้มือโชคมือแรกมือโชคมือไม้หึงๆแล้วก็อันนี้เขาถวายปูตากว่าพันหนึ่งอันนี้พ่อออกข้างหมอลำเอาอืมมันจะพ่อเรื่องอืม
ค่ะปู่ สาธุค่ะปู่
<laughs>
ชวนตัวพ่อกระฉลาดอยู่
ครับปู่ <laughs>
พ่อสปอร์ตอยู่ลูกร้านไห้เนาะลูกร้านไห้แล้วจะปูตาถือใช่ว่าท่าน
ค่ะปู่
ครับปู่
ปูตาก็ว่าอยากให้มันพ่อเร็วให้มันเต็มกระปุกเร็วๆมันใกล้คือหอดแล้วมั้ยมืออื้อมืออื้อมันคือว่าท่าน
ครับ <chuckles>
ขั้นบ่ท่านน่ะหมอร่ำเขาถือร่ำให้คืนเดียวเรื่อง
ครับปู่
<laughs> หลับไปครึ่งเดียว
ปักรวบไม่ทำเป็นหายเรื่องมันก็คือว่าหักเมียเขาคืนเดียวมันบ่ร่ำเต็มก่อนนะเรื่อง
<laughs>
ครับ
ฮักเมียครึ่งเดียว
อืมหันบักนึกมันก็คือว่ารักคนมือกับของอืมรักมากหน่อยเดี๋ยวมันก็คือร่วงห่างนะเรื่องอืมบ่ได้บ่ได้ก็หามันเก่งเนาะอืม
<chuckles> ครับปู่
อันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางนวลจันทร์เรียวชัยภูมิรวมผมมาหนึ่งพันบาทพร้อมกับนางสุยานีคำวันยืมออกค่าหมอรำคณะปูตาคือรู้เรื่อง ปูตาของคณะพอ
<chuckles>
โอ้ยใกล้สิเต็มแล้วเรื่อง
ครับปู่
อ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมายหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญอืมอันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องแตงโมนางอุดรไม่ใช่ทำนองอุดรนะลูกนะนางรถสุคนรัคนาอังคณาอังคณาสองครั้งแล้วก็อุบลวันอาแม่นบ่ได้เยี่ยมมือ
<laughs>
จ้า
อังคณาสองเทือแต่ว่าเงินใจของเทือบ่ขอ
จ้า จ้ะปู่
ร้อยเก้าครั้งนึงก็ร้อยเก้าครั้งสองร้อยเก้าทำไมฉันทำคือเงินครบบ่
อ๋อ
ว่า
จ้ะปู่
อืมหางมือโขกมือรักมือโขกมือไม้หึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญเที่ยวถึงคือดอกแตงโม
สาธุครับสาธุ
จ้ะปู่
ถึงว่าจะใช้กระโปรงบานก็ได้ถึงว่าเป็นคนสวยก็ได้เออยิ้มขึ้นเดินเดินเด็กคือว่าคือข้าวหกเอิ่มอืมคือขาเด้อเนาะอืมอันนี้เอฟคือผ่านมาทางช่องแตงโมนางเช้าสดใช้หน้าหา
<laughs>
สุดสวยค่ะปู่
อืม หน้าหาชดสวยว่ามันชดใช้บ่
ค่ะ <laughs>
อืมเออรวมบุญมาหาพันบาทอีพอเออให้อีนั่งราชดสวยให้ชดใช้ไปหนาเด้อลูกเด้อให้มือโขกมือหลักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขค่ะพระเฮงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืมไม่หยังอีนั่งแก่โง่หรืออีนั่งนางน้อยครับปวดคนเรื่อยนายสมชายสิริธารา
ครับปู่
เออแล้วก็คุณนันทิยาปัชมาร่วมร่วมสร้างถวายมหาเจดีย์ห้าร้อยสิบหกบาทว่าค่ะอืม
ว่าปู่บ่ให้โชคซั้นปู่
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์มาแต่กุมภาวาพู้นปู่
ไก่เนาะคือเนาะ
ครับปู่
เอาพ่อกระเทยโชคตัวคือกันนะ
ครับ
นายสมชายเออป้าคือหม้อจะใช่มาบ่เริ่ม
ครับปู่
ค่าน้ำมันยืมคือบ่ออกให้เขาแล้วจะไม่ขี่ราชมันยืมก็ได้
ครับ
โอ้ไงคือออกให้เขาจะคิดเก้าบาทเนาะ
ออกกัน สิบเก้า บาทติปู่
เออ บาทรุ่งเขามาออกค่าน้ำมันให้เขาสิบเก้าเด้อลูกเด้อ
ครับปู่
แล้วให้เขาก็หอดบ้านนะ
ครับ
เนาะสิบเก้าแล้วก็สิบเก้าอาโชคมันดำด้วยแล้วลูกเด้อเออเฮ็ดด้วยจิตด้วยใจพอว่าสั่นว่าอืมมือหน่อยก็เฮ็ดตามหน่อยไม่เป็นไรนะลูกเนาะ
ครับปู่
นางกุมราวงศ์จำปาร่วมสร้างมหาเจดีย์หนึ่งพันบาทจะมาหาปู่ว่าชื่อชาวหกคุ้มครองลูกด้วยสาธุ หันพ่อว่าคุ้มครองมากระโจกเครื่องบินไก่ก็โดนเลยนะอีนั่งกุมราเนี่ยอืมอีนั่งกุมราเอ้ยจะมาวันที่ชาวห้าพรุ่งนี้หรือเออถ้าจะมาพ่อให้ค่าเครื่องบินสิบหกสิบหกแล้วก็สิบหกนะลูกนะค่าเครื่องบินจะเริ่มเออจองเรื่องมือเรื่องสิบหกนะอืมเข้าใจโอเคอืม
จองถือคิวนะปู่
ให้มันถือคิ้วก็แล้วจะถือเรียกเอาสักตัวใช้คนเรียกให้จะขึ้นหกโมงแรงก็ขึ้นทำไมอืมจะขึ้นทุ่มนึงสองทุ่มก็ขึ้นทำไม
<laughs> ครับ
น้องยืม
ครับปู่
เข้าใจยังอืม
เข้าใจครับ
นางสาวอาทิตยายะลือยือเอมือมือเตอมอเทนฮัมวัดเจนเช่นและน้องอามีนเออสวัยพวงมาลัยปูตาสิบเก้าพวงป่าชื่อโชคป่าชื่อค้ายนางเอมือพวงมาลัยก็มาสวยจังพร้อมกับองค์ปู่ทุกพระองค์สี่พันบาทเออมือผู้แขนเมื่อคู่สองพันเมื่อคู่บอกคำว่าร่ำโอออกจะคืนค่ะเอาเมื่อคู่เอาออกช่วยเขาเนาะของเมื่อคู่ได้เก็บสองพันออกคำว่าร่ำพันหนึ่ง
<laughs> <laughs>
อืมเออออกคำว่าร่ำอันนี้เออเออมือออกพันหนึ่ง
<laughs>
คือช่องให้พ่อสามหมื่น
ครับปู่
ใจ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 ขอให้เออมือมือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือเฮงแล้วก็รวยสวยขึ้นทุกวันเอ
<laughs>
อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคือคือไปซื้อช่วยช่วยเฮือแหวนยืม
<chuckles>
เอามือ
ปานมัดยืมคนไหน
ปู่ตา ปู่ ปู่ได้ยินอั่นแม่ครูว่าอั่น ข้อมือว่าซั้น กำกำไลแขนนำ
บ่เออแม่รู้ดอกยืมแกเอาไปครับอันนี้ก็
<laughs>
คือน้องคือเอาจังหากเนาะก็เกี่ยวกับเคสบุญนี่แหละ
<laughs>
นี่เห็นบอกเขาระบุว่าซื้อทองให้ปู่ตาสามหมื่นน่ะ
ครับปู่ <chuckles>
เห็นบอก พ่อเก่าอ่ะตัวยืมพ่อไม่ได้โกงนี่แหละ
ครับ สาธุสาธุ <laughs>
ไม่คู่หาร้อยยืมก็ได้เรื่องแน่นอนพันหนึ่งแน่นอนพ่อออกคำมาได้ก็
<laughs>
ได้หลายก็งูหายเออเออพ่อได้หน่อยพ่อกับพ่อมาบอกว่า
ครับปู่ ซื้อ ซื้อเลขบ่ได้นำหมู่แหมปู่ <chuckles> นากน้อย <chuckles>
เรื่องการเงาได้ไป
ย่างจ้ะ
ได้ไป
ย่างจ้ะ
นักน้อยได้ไป
ได้แล้ว
เอ้าการเงาคือบ่ได้
มามารุ่นเลยปู่
มันทำพ่อว่าให้เนาะบ่ได้เกิดบ่ได้มากเออข้างเงาไปข้างเงาน้องวันก็ยังไม่ได้บอก
จ้ะ
เขาอีน้องวันใช้กระเป๋าไม่คู่เลยอืมฐานะบ่ได้มาก
อืม
โอ้ยคือคือโอ้ยอีนั่ง อาทิตย์ดาดะรือรือรือเอ็มมึงเนาะโอ้ยให้โชคให้หมานนะลูกเด้ออย่าตกเครื่องเด้อมือเด้อเด้อสิบหกเด้อสิบหกเด้อลูกเด้อ
สาธุ สาธุครับปู่
เออเจริญเจริญอายุวันนะสุขภาพไปหึงๆแล้วก็รวยนะลูกนะอืมหางมือแก่ทุกผู้ทุกคนนะนะอืม ผู้ทั้งคนวายกันคือได้ยิน
ว่าจั่งใดครับ
เห็นเขาคือของไห้น้องเขาว่าฉัน
<chuckles>
พระผู้ท่านหาด้วยว่าอวยพ่อของกูป่านนี้
<laughs>
โอ้ยพ่อกับอวยพ่อแห่งว่าทุกผู้ทุกคนนั่นละให้พ่อเบาน้ำเด้อว่ากระไดเด้อเชื่อเจ้าขุมพ่อว่าให้ช้ามาคือกันเข้าใจบ่อย่าไปอิจฉากันเนาะเนาะอืม
ครับปู่
อันนี้นายวิรัชชาผลพร้อมครอบครัวร่วมสร้างมหาเจดีย์สี่ร้อยบาทเออค่ามาร่ำรวยหาคือมึงบอก เรื่อง
ครับ
จะให้เขาเบิ้งบ่ละเรื่อง ออกหน่อยพูดแล้วจะได้กับสองร้อยครับป้ายังมีร้อยหาสิบโอ้คือว่าออกคือคือเนาะ
<laughs>
นายวิรัชชาผลโอ้ เยี่ยมได้ให้เบิ้งเหมือนก็เยี่ยม
ครับ <laughs>
นั่ง คือว่าจะเบิ้งแต่หางเครื่องบ่เนาะหัวเครื่องยำบ่ถึงแบบเรื่องบ่อืม
<laughs>
ออกร้อยหาคือมาเรื่องอืม
ครับ
ผมมือเขานานบ่แข่งว่าเอออ่ะอารมณ์อร่วยกัน เบิ้งเต็มรถกัน
<laughs>
เออนางอ่อนอนงคือมือคารวะโอปู่สองร้อยบาทขอลูกค้าเนี่ยอีพ่อกะเอิญเอาจากตัวมือนี่เอิญเอาจากสิบหกคนกับพ่อละอ้าวให้มือโคกมือรามือโคกมือไม้หึงๆแล้วก็รวยเจริญเจริญนะลูกนะอืม อันนี้นาง